สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่ะฉันแตงอ่อนศรีมาค่ะ
ฉลองทองทั้งใหญ่
เมื่อก่อนเคยทำอาชีพอะไรกันมาก่อนคะ
ทำไร่มันกับทำนา
แล้วพี่ฉลองล่ะจ๊ะ
ทำไร่มันเหมือนกัน
อ๋อทำด้วยกัน
ไม่ใช่คนละที่กัน
ทำงานลักษณะนี้ทุกวันทุกวันแล้วส่วนร่างกายที่เราต้องใช้อ่ะ
ตอนจะเป็นวัยรุ่นยี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันสบายสบายย่างสี่สิบห้าขึ้นมาเนี่ยสุขภาพมันไม่ไหวรถไปคว่ำเราก็หลังเจ็บพี่ชายกินเหล้าทั้งคืนทั้งวันเนี่ยแล้วก็เช้าแม่จะให้ไปโอนที่เป็นชื่อเรามันก็ลดความคดีปะทะกับเสาไฟฟ้างั้นก็อีกหลายคนก็ตายหมด พยายามฝืนตัวเองกลับมาหาแม่เราเป็นคนเล็กแม่จะเป็นห่วงมากคนในบ้านนี้เขาว่าถ้าไม่เป็นถึงกับตายเขาจะไม่ไปโรงพยาบาลกันมาตอนอายุห้าสิบสามนี่มันมีผลกับเรามากมาเดินดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บแล้วเราพลาลุกขึ้นเราก็ต้องแอนตลอดไงแอนตักเดี๋ยวนึงแล้วเราก็เดินปกติได้
อืม โอ้แต่พูดถึงว่าเราก็ควรจะต้องไปหาหมอเนาะ
ไปเหมือนกันแต่หมอก็ให้แค่ยาแก้ปวดมา
ค่ะ จ้ะถามพี่ฉลองบ้างค่ะสุขภาพตัวเองมีอะไรผิดปกติบ้างไหมจ๊ะ
ขาหลัง
ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีรถก็ต้องแบกปุ๋ยเข้าไร่มันหลังนี่นั่งนานๆไม่ได้เลยไปหาหมอหมอก็จะฉีดยาเข้าเส้นพอฤทธิ์ยาหมดมันก็ปวด
อุบัติเหตุตกรถสิบล้อในวัยเด็กบวกกับการทำงานหนักของคุณแตงอ่อนทำให้หลังของเธอมีเสียงดังเวลาขยับตัวและมีอาการปวดทรมานไม่เพียงแค่นั้นสามีของเธอที่ทำไร่มันสำปะหลังมาหลายปีจนส่งผลให้มีอาการปวดหลังและขาเช่นกันจนหลายครั้งต้องไปฉีดยาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด
เราก็เลิกเข้าไร่เข้าสวนแล้วไงหยุดพักผ่อนแหละ
พักผ่อนเนี่ยพี่แตงอ่อนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเกิดจากอะไรจ๊ะพี่
ดื่มน้ำโพชง
เปิดไปเจอช่องแปดสิบสองตอนนั้นกำลังโฆษณาโพชงอยู่ผมก็หยุดดูลองสั่งมาสักขวดก่อนที่ดื่มไปทีแรกผมว่าปวดเมื่อยไปหมดเลยอ่ะพอกินหมดขวดเราเดินคล่องเลยนี่ไปนั่งเป็นรปภมันก็ไม่เป็นไรนั่งยังไงก็มันก็ไม่ปวดไม่เมื่อย
แล้วในส่วนอาการของพี่แตงอ่อนล่ะจ๊ะ
เป็นไข้เป็นร้อนเป็นหนาวมันปวดเมื่อยไปหมดพอกินหมดขวดมันโล่งเลยว่ะเฮ้ย พี่หนูยกถังน้ำขึ้นได้แหละเนี่ยไอ้น้ำมันปี๊บแบบนี้ก็ยกได้แหละเออไม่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 เป็นอะไร
อืม
มันก็มีความสุขนะร่างกายเราดีมันก็
ร่างกายดีดื่มน้ำโพชงเข้าไปเนาะ
มันก็ดีนะมันก็มีความสุขใน
เราก็
อืม
ครอบครัวพอเราไม่เจ็บไม่ป่วย
จ้ะ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือดปวดข้อปวดเข่าภูมิแพ้อัมพฤกษ์อัมพาตโรคต่างๆเหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อกันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึงสามสิบสองชนิดเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาเลือกดูแลสุขภาพดีเลือกโพชง